สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะ สั่งของมาอีกแล้วเพื่อนๆ เห็นเขาเนาะเขาเขาทำอะไรกันเขาทำอย่างนี้นะ สั่งอะไรมาเพื่อนๆเนาะ <laughs> ก๊อปปี้ชาวบ้านเขาใครเนาะมันเสียงดังดีนะบางทีเขามีเล็บอะเขาต้องอย่างเงี้ย สั่งอะไรมาอีก จอยไม่ค่อยนั่งรถเมล์ไปไหนนะทุกคนนะช่วงนี้ ขนาดเอซอสฝาเขียวจอยหมดจอยยังไม่นั่งรถเมล์ไปลีดเลย ถ้าไปก็จะกลัวจะไปไอบนรถเมล์ นะคะ ถ้าไอแล้วมันมันลำบากเพื่อนไอมันไอหนัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไปแล้วก็ ถ้าว่าไอ ซอสฝาเขียวขวดเดียวนี่มันก็ไม่คุ้มค่ารถเมล์นะเพราะเพราะค่ารถเมล์เนี่ย ขาไปสามปอนด์ขากลับสามปอนด์ก็ไปกลับหกปอนด์ละ มันก็ไม่คุ้มที่ว่าจอยจะไปแค่ไปซื้อซอส ฝาเขียวนะซีอิ๊วฝาเขียวอะนะ ของไทยเราอะ ถ้าสั่งซื้อ มันก็ไม่คุ้มค่าส่งอีกเพื่อนๆค่าส่งก็ต้องเจ็ดปอนด์กว่า เพื่อจะสั่งแค่ซีอิ๊วฝาเขียว แค่นั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะคือก็เลยกินซีอิ๊วขาวไปก่อนใช้แทนกันได้กินกินไปประหยัดเงินเนาะ เอาเงินได้กลับเมืองไทยอย่างเงี้ยความคิดนะ ถ้าจะไปรีดอย่างนั้นก็ฝาเขียวฝาดำก็กินไปก่อน ซีอิ๊วขาวก็กินไปก่อน สั่งของมาค่ะ นี่ อะไรอะไร นะถ้าทำท่านะก่อน <laughs> นิสัยนิสัยเสียมากเลยจอยนะฮะ ทำท่าด้วย เมื่อวานก็วิ่งหาหมอค่ะอาทิตย์นี้ก็เมื่อวานอะสับสนเนาะ ว่าตัวเองต้องตรวจเลือดเมื่อวานที่ไหนได้วันพรุ่งนี้ นัดตรวจเลือดนานแล้วแหละไม่ได้ตรวจตรวจเลือดจอยข้อเขาเองบอกว่าอยากตรวจเลือด อยากรู้ว่าเลือดเราเป็นยังไงมั่งช่วงนี้ แล้วก็เลยขอสเปรย์เข้ามาวานขอสเปรย์จากหมอเหมือนไอไอสเปรย์ inhaler เหมือนขยายปอดเพราะจอยไอเนาะทีนี้มันก็เหมือนกับไอไอแบบ ไอมาหลาย อาทิตย์แล้วอะทีนี้ปอดเรามันก็จะแบบว่าเกร็งอะเกร็งตัวหดตัวเกร็งตัวมันก็จะรู้สึกปวดหน่อยๆอะเพื่อนๆเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไอมากๆก็กล้ามเนื้อทุกส่วนเนาะ แต่เขาก็ตรวจก็ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไร ก็ไอไอนี่หายยาก ก็เลยขอสเปรย์เข้ามาก็แบบตัวใหม่อ่าเมื่อวานนี้หมอเขาก็ เปิดวิดีโอให้ดูอยู่ว่าต้องทำยังไงก็จะมีรูปภาพบอกอันนี้แบบใหม่นะคะ เออเขาบอกว่าเธออย่าไปสั่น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 อย่างนี้นะเธอต้องสั่นอย่างนี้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 อย่างเงี้ยเออบอกจอยอยู่เมื่อวานเขาบอกเธอสั่นอย่างเงี้ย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  จากนั้นเธอก็เปิดฝา กดตรงนี้นะเปิดฝาเสร็จกดตรงนี้แล้วเธอก็ เงี้ยทำหน่อยก็ อย่างนี้เป่าลมให้ออกจากปอดให้หมดเป่าลม แล้วเอานี้เข้าปาก ตรงเนี้ยแล้วก็ค้างไว้ประมาณสิบ second น่ะสิบวิอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตายตายพอดีสิบวิเนี่ย <laughs> สิบวินี่ตายพอดีเลย ยิ่งหายใจแบบเรารวยอยู่ แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะเพิ่งเปิดนะคุยเรื่องพี่แอนดี้ก่อน พี่แอนดี้ก็ไปหาหมอ เพิ่งกลับมาสักครู่เนี่ยรับยามาให้จอยด้วย คือพี่แอนดี้นี่ไอตั้งแต่ก่อนจะไปอาลิคันเต้ก่อนที่จะไปสเปนนะนางก็รู้สึกไอแต่ก็นางก็ไปหาหมอนะ ไปหาหมอไป เอ็กซเรย์ปอดพร้อมจอยเนาะก็ไม่มีอะไร ทีนี้มันไอมาก มันก็ไม่ได้ไอมากเหมือนจอยหรอก มันก็มีการไอแต่ว่า คือจอยต้องแยกห้องนอนกับพี่แอนดี้นะ เป็นอาทิตย์ละ จอยจะได้ยินเสียงพี่แอนดี้ดังดัง อย่างเงี้ยเหมือนเอเลี่ยนกำลังจะมุดออกมาจาก จากหน้าอกอะ ไอ้นี่จอยเลยบอกเมื่อเช้าเห็นนางตื่นมาเร็วเนาะจอยก็บังคับไง บอกว่า นัดหมอเดี๋ยวนี้เลยเธอนัดหมอเดี๋ยวนี้เลยนัดหมอให้ตัวเธอเองอะวันนี้เลย นัดออนไลน์อะเพื่อนๆ พอดีก็มีคนโทรมาปุ๊บ นางก็เพิ่งไปหาหมอเมื่อประมาณเก้าโมงเกือบเก้าโมงครึ่งนั่นแหละ นางก็ไอ้นี่เพื่อนๆ pneumonia นะ pneumonia ต้องเอายามากินเยอะเลยนะ แล้วก็เอาฉี่ไปตรวจด้วย แล้วทีนี้เขาหมอเขาบอกว่าถ้านางไม่มาหาเนี่ยอาการจะหนักขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวก็เป็น น้ำท่วมปอดใช่ไหมล่ะ อันนี้ pneumonia ละ เขาบอกว่าร่างเพราะว่าพี่แอนดี้เนี่ยจะแข็งแรงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เอ่อที่หมอบอกว่าคือนางออกกำลังกายด้วยนะนางออกกำลังกายนางแข็งแรงก็เลยแบบว่าไม่ได้เป็นหนักนางนางก็ไม่ได้เป็นหนักนางก็ทำปกติแต่ว่า ติด pneumonia แล้วตอนเนี้ย ถ้าปล่อยไว้อีกระยะระไออีกระยะหนึ่งนี่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลหมอบอกเออก็ยังดีว่าไปไปทันพอดีก็ได้ยามากิน อันนี้แต่ก็ <coughs> สั่งของมาจ้ะ มาดู เอาง่ายๆจะมาดูอะไรล่ะนะ บอกเขาไปเลยจอยสั่งขนมเปี๊ยะมาจ้ะนะขนมเปี๊ยะ จอยพอพูดขนมเปี๊ยะนี่จอยนึกขำพี่ทรายเพื่อน นางเรียกไม่เคยถูกสักทีหรอกพี่ทรายอ่ะนางจะเรียกขนมปอเปี๊ยะนางไม่เรียกขนมเปี๊ยะนะนางเรียกขนมปอเปี๊ยะ <laughs> พี่ทรายอ่ะ ขนมปอเปี๊ยะอะไรล่ะพี่ไม่ใช่นี่ว่าแกอยู่เขาเรียกขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะไม่ใช่ขนมปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะก็คือปอเปี๊ยะทอดอย่างเงี้ย ขนมเปี๊ยะก็คือขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆ จอยซื้อมา สองกล่อง เพราะว่าเขาขายกล่องละเกือบ ก็ขายกล่องละสิบสามปอนด์เก้าสิบใช่ไหมกล่องนึงนะ แต่ว่าถ้าซื้อสองกล่องยี่สิบห้าปอนด์ ไม่รวมค่าส่งนะคะ เราอยากกิน เราก็จะได้กิน บางท่านบอกว่าใกล้จะกลับไปเมืองไทยแล้วโอ้โหใกล้ที่ไหนล่ะ เกือบเจ็ดเดือน ใกล้ใกล้ที่ไหน ถ้าใกล้ขนาดนั้นคงไม่ซื้ออันนี้ไม่ใกล้ <laughs> ไกลกันอยู่ อืม เราก็เลยสั่งมาเนี่ย นี่ ซอยแปด ขนมขนมเปี๊ยะ ซอยแปดเนี่ยนะจะอร่อย ไส้ทะลักนะคะ นี่สั่งมา มันจะมีจอยสั่งมาสองไส้นะคะไส้ก็สองไส้แหละเพื่อนๆ จอยชอบกินเผือกเนาะจอยก็จะสั่งเผือก ฟักไข่นะคะ แล้วก็เผือกฝอยไข่ทุกคน ที่แรกก็สองจิตสองใจ ว่าจะเอาเอเผือกเผือกฟักไข่หรือจะเอาทุเรียน ฝอยไข่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะฝอยนี่ก็คือฝอยทองไงเราก็ต้องสุ่มดูเพราะว่าแกะมาแล้วทีนี้ไม่รู้ละอันไหนเป็นเผือก อะไรก็ช่างมันเถอะเพราะมันก็มีเผือกทั้งสองอันกินได้ เขาเขียนมาตรงนี้เขาเอากล่องออก กล่อง กล่องมันหนักนะคะทุกคน นี่ ถามว่าจอยทำเป็นไหมจอยทำเป็นนะ ทำอันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆอ่ะจอยทำเป็นเพราะสมัยก่อนจอยก็ทำบ่อยอยู่จ้ะนะทำกินบ่อยสมัยก่อน ตั้งแต่ทีนี้ ทำไปทำมาขี้เกียจอ่ะคือว่าค่าไฟแพงไงเพื่อนๆอบเอิบมันหลายขั้นตอนแต่ว่าจอยก็เคยทำเนาะถ้าใครเคยติดตามจอยใน YouTube ก็จะรู้ว่าจอยเคยทำทำไอ้นี่ ทำฝอยทองอ่ะ ทำฝอยทองที่ไหนล่ะฝอยทองก็เคยทำ <laughs> ฝอยฝอยทองก็เคยทำขนมเปี๊ยะก็เคยทำค่ะ นะ เคยทำมาหมดจ้ะ อะไรจะกินน่ะจอยทำหมดแหละอันไหนชอบชอบขนมไอ้นี่จอยก็ทำ บักกิมเออปั้นปั้นสิบอ่ะบ้านจอยจะเรียกปั้นสิบเนาะบางคนก็เรียกปั้นขิบอะไรอย่างเงี้ย นะไส้สมุนไพรอย่างเงี้ย อันนี้เผือกจ้ะ เผือกเขาบอกว่าเผือกทำไมเผือกเป็นสีนี้ อืมเผือกแหละกินเผือก อืมเผือกอันนี้ เผือกฟักไข่เนี่ย อันนี้ต้องใส่ฝอย นะคะ ชิมดูสิ นะคะ เผือกฟักไข่ เพราะว่าเผือกนะถ้าถ้าไม่ใส่สีมันก็จะสีแบบจืดๆชืดๆอย่างนี้เนาะ อืม เผือก ต้องให้ลึก ต้องให้ลิ้นสัมผัสนะถึงจะรู้ว่าเป็นเผือก เพราะสีมันก็เหมือนฟักใช่ไหมล่ะ อืม อร่อย ใส่ในช่องแช่แข็งไว้ได้นะเพื่อนๆนะ อันนี้จะจะเป็น เป็นฝอย เผือกไข่แน่นอน อืม ติดฟันดีเหลือเกินเลยเนี่ย จอยว่าจอยไปกลับเมืองไทยนะจอยจะขนของมาขายอยู่ ขนแบบไม่ใช่ขนหนักๆอย่างนี้มานะ จะเอาแบบพวกที่พวกของดองอ่ะมาคนคนอยู่ต่างแดนชอบกินของดองก็จะขนมาขายอยู่ ไอ้จอยว่าจอยจะจะเอาไอ้นี่มาเพื่อนๆนะเอาไอ้พวก มะขามแช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่มอะไรประมาณนี้อะไรที่แบบว่า พอที่เอามาขายได้อะตามพวกที่เขาขายขายกันนะเพื่อนๆตามแหล่งขายของฝากอย่างเงี้ยเนาะจอยว่าจอยจะขนมา สักสิบโลเงี้ยเอามาขายอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าเราไปเที่ยวเราก็เสียเงินเยอะเนาะ ขากลับอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรเราก็เอามาขายเหมือนกับว่าเอาเงินคืนใส่ใส่กระเป๋าเราอะเพื่อนๆ แต่ว่า เอาของกินอย่างอื่นอะจอยสามารถซื้อในอังกฤษได้ไงส่วนใหญ่จอยก็อยากจะกลับไปเมืองไทยจอยก็อยากจะขนยาที่จอย ต้องใช้อะเพื่อนๆนะยาลดกรดยาพวกแอนตาซินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยาพวกยา ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยแต่ว่ายาพาราอะไรเงี้ย พวกทิฟฟงทิฟฟี่นี่จอยไม่ไม่ไม่กินนะเพื่อนๆนะจอยก็จะไม่เอามาจอยก็จะเอาแต่ว่าตัวเองจำเป็นที่ต้องใช้เอามาแล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะจอยจะบอกตรงว่าจอยไม่รับฝากของใครนะใครจะมาฝากของจอยอะนะฝากซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่อะไรเงี้ยจอยไม่รับฝากนะเพราะว่ากระเป๋าของจอยมันมี limit นะมี limit เพราะว่าจอยก็ต้องเอาของที่จอยอยากจะเอากลับมาอังกฤษอะเอากลับมาให้ครอบครัวจอยกินแล้วก็เอามา เอามาเหมือนให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะจอยไม่รับฝากแล้วจอยก็ไม่ฝากใครด้วยนะไม่ฝากหมายถึงว่า เพื่อนคนอื่นไปเมืองไทยอย่างเงี้ยจอยจะไม่เคยจอยไม่เคยที่ไปเอ่ยปากฉันฝากอันนู้นฝากอันนี้หน่อย ฝากซื้อนู่นฝากซื้อนี่หน่อยจอยไม่เคยนะเพื่อนๆเพราะว่า หนึ่งอ่ะเราต้องรู้จักความเกรงใจเพราะว่าถ้าเขาเป็นครอบครัวใหญ่ๆแล้วเขาเอ่ยปากมันโอเคอยู่เพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนจอยเป็นคนเดียวเงี้ยจอยจะไม่เอ่ยจะจะไม่จะไม่บอกให้เขามาฝากแล้วแต่เขาจะเอาอะไรมาฝากเรา เราฝากเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวนะสำหรับจอยอะนะถ้าคนเข้าใจลึกๆสำหรับคนอยู่ในต่างแดนแล้วตอนที่เราไปเมืองไทยเนี่ยน้ำหนักแต่ละสายการบินน่ะน้ำหนักกระเป๋าไม่เท่ากันบางสายการบินก็ยี่สิบสองโลบางสายการบินก็ยี่ยี่สิบโลบางสายการบินก็ยี่สิบห้าโลบางสายการบินก็สามสิบโลเราต้องเข้าใจหัวอกคนที่เขากลับเมืองไทยเขาก็ต้องการเอาอาหารหรือของกินของฝากมาฝากครอบครัวเขาด้วยเนาะไม่ใช่ว่า เห็นเพื่อนไปเราเราเราจะฝากอย่างเดียวไม่ใช่นะแต่ถ้าว่า เหมือนเหมือนจอยอ่ะจอยจอยไปกลับมาจอยซื้อของกินมาเนี่ยจอยก็เอาไปฝากเพื่อนจอยนึกภาพออกไหมเหมือนจอยซื้ออะไรมาจอยก็ไปฝากพี่สายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหมือนพี่สายได้อะไรมาพี่สายก็มาฝากเราแต่เราไม่ฝากไม่ไปบอกว่า พี่ฝากไปหาซื้อน้ำปลาลงปลาร้าตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยจะไม่นะเพื่อนๆมันเป็นการรบกวนเขา แล้วจอยก็ไม่อยากให้ใครมารบกวนจอยด้วยเพราะว่าช่วงที่จอยไปเมืองไทยอ่ะจอยไปแบบว่าจอยไปไปเที่ยว อยากจะไปแบบว่าไปผ่อนคลายจอยไม่อยากจะมีภาระที่ต้องไปทำให้คนอื่นเขานึกภาพออกปะ นั่นแหละ คิดดีๆแต่มันไม่มันไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวหรอกมันเป็นการที่เรารักษาสิทธิของเรา ถ้าคนไหนเขารู้จักเกรงใจเขาก็จะคิดได้คนไหนไม่รู้จักความเกรงใจนี่เขาก็คิดว่าเราเห็นแก่ตัว แต่เราก็ไม่ต้องไปแคร์คำพวกนั้นหรอกเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนเขาคิดกับเรายังไงเพื่อนๆนะ คิดถึงใจเขาใจเราเขาไปเรายังไม่ฝากนะ เรายังห่วงว่าเขาเราสิ่งที่เราฝากจะจะไปเป็นภาระของเขาจริงไหม จากที่เขาจะไปไปสังสรรค์อยู่กับญาติพี่น้องพักผ่อนในช่วงที่เขาหยุด holiday อย่างเงี้ย เราไปฝากนู่นฝากนั่นหานู่นหานั่นหานี่บางทีเขาไปพักตรงตรงที่เขาไปพักอาจมันจะไม่มีอะไรในสิ่งที่เราอยากได้เงี้ยเขาก็ต้องขับรถตระเวนหาอย่างเงี้ยเราต้องรู้จักความเกรงใจคนเพื่อนๆ เหมือนถ้าเขาเขากลับมาเขามีอะไรมาฝากเราแล้วอันมันอันนั้นมันก็อีกส่วนหนึ่งมันมันไม่เกี่ยวกัน ฝากเขากับของฝากมัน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 แตกต่างกันนะการฝากคนซื้อนู่นซื้อนี่กับคนที่เขามาฝากมันแตกต่าง การที่เรากลับมา แล้วเราเอามาแจกจ่ายนั่นคือมือ คำว่าน้ำใจจ้ะน้ำใจอยากให้เพื่อนได้กินนะแต่การที่เราไปฝากเขาเนี่ยคือเราเอาภาระไปให้เขานึกภาพออกไหมเหมือนเราไปฝากเขาซื้อของอย่างเงี้ยน่ะหมายถึงเราเอาภาระไปให้เขาแล้ว แต่บางคนเขาไม่พูดหรอก บางคนเขาก็เหมือนกับรักษาน้ำใจแล้วทำให้ตัวเองเครียดนะสมัยสมัยก่อนจอยก็เป็นนะเพื่อนๆนะ กลัวไงกลัวกลัวคนอื่นเขาจะเสียใจ ไปครั้งหนึ่งมีคนฝากให้จอยโอนเงินเร่งจอยมากเลยเพื่อนๆแล้วจอยไปกับครอบครัวจอยต้องดูแลสามีจอยแล้วลูกเล็กๆตัวนั้นลูกจอยเล็กๆมาก สิบกว่าปีที่ผ่านมา ฝากเงินให้แม่หน่อยนะแต่เร่งเรามากเพื่อนๆโทรส่งให้แม่ยังส่งให้แม่ ให้แม่เราหรือยังแม่เรารอเงินเธอต้องเข้าใจเธอฝากเรา เราว่างตอนไหนแล้วเราก็จะไปส่งให้ เราเราไม่ได้มาทำธุระให้เธอ เราเรามากับครอบครัวเราต้องการพักผ่อน เธอจะมาเอาแต่ใจของเธออย่างนี้ไม่ได้ตั้งแต่นั้นมาจอยปฏิเสธเลย ใครจะมาฝาก ฝากโอนเงินให้หน่อย ฝากไอ้จอยไม่เอาเลยนะเพื่อนๆจอยบอกตรงจอยไม่ไม่รับฝากใคร เพราะว่าจอย มันไม่ใช่หน้าที่ของจอยเพื่อนมันไม่ใช่หน้าที่ของจอย จอยอยากไปเที่ยว จอยอยากไปผ่อนคลายจะไม่ได้อยากไปทำธุระให้คนอื่น เนาะเอาง่ายๆ คือเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่เราอะปกป้อง ปกป้องสิทธิ์ของเรานะปกปกปกป้องความรู้สึกของเราเออในสิ่งในระยะที่เราไปเมืองไทยเราไปแค่สิบกว่าวันนี้เราจะวิ่งไปทำธุระให้คนอื่นทำไมอะ อืม วิ่งไปทำธุระให้คนอื่นอะ ไหนจะต้องเสียค่ารถอ่าถ้ามันไม่มีในพื้นที่เราเราต้องเหมารถแท็กซุงแท็กซี่อะเขาไม่ได้มาออกให้เราเนี่ย อืม ถึงออกก็ไม่ไปจะมาเสียเวลาเราเสียวันที่ว่าเราพักหยุด หยุดพักร้อนเนาะวันที่เราจะไปพักร้อน enjoy ในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรต้องมาเสียวันสองวันไปให้กับเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้จ้ะนะมันเป็นไปไม่ได้ ใครจะคิดยังไงจอยก็ไม่สนใจหรอกจ้ะ เพราะว่าไอ้คนที่คิดแทนมันไม่ใช่ตัวจอยไงนะ เออมันไม่ได้มาเหนื่อยกับจอยเนาะมันไม่ได้มาปวดหัวกับจอยเนาะจอยไม่สนใจได้ของกินมาจอยก็ไม่เคย แอบกินคนเดียวหรอกเพื่อนจอยก็แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงอะได้มาน้อยก็แบ่งน้อยได้มามากก็แบ่งมาก มันก็มีแค่นี้แหละจากทุกคนเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเราก็ต้องรู้จักความเกรงใจด้วย อาอาศัยแบบเป็นภาระคนอื่นก็อย่าไปอาศัย นะ อาศัยแบบที่ว่าแบบ ทำให้คนที่ว่า เขาไปเที่ยวลำบากอย่าไปอาศัยอย่าไปนั่นเขา อย่าไป ฝากใครตัวพวกน้องอย่าไปฝากคนอื่นเขาน่ะดีที่สุดนะ เขากลับมาเขามีอะไรให้เราเขาก็จะแบ่งให้เรากินเองแหละคำว่าเพื่อนน่ะ เห็นเพื่อนรับพี่ทรายไปพี่ทรายก็เอามาแบ่งจอยจอยไปจอยก็มาแบ่งพี่ทราย ก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องไปฝากอะไรกันหรอกเขาขนของมาเขาก็มาแบ่งให้เรากินเหมือนคือเหมือนกันจะให้ ได้มาเท่าไหร่เขาก็จะแบ่งเนาะคนละนิดคนละหน่อยไปนะมันก็เป็นสินน้ำใจจากเพื่อนเพื่อนๆอย่าไปฝากเด็ดขาดจอยนี่ไม่เอาจอยไม่ฝากเพื่อนๆ นะไม่ฝากมันเป็นภาระแล้วก็ต้องเราต้องเข้าใจว่าเขาก็อยากเอาของของเขา กลับมากินอ่ะเออเนาะ นั่นแหละวันนี้ก็พูดหลายเรื่องเลยนะพี่แอนดี้ก็ ปอดบวมทั้งสองข้างนะได้ยามากิน ปอดบวมไข้ปอดบวมเนาะแล้วก็เธอก็สั่งอันนี้มาเลยจ้ะอยากกินก็เลยมา แล้วก็พูดว่าจะเอาของมาขายนะอังกฤษยามกลับมาไม่ได้เอามาเยอะหรอกเพื่อนๆก็มาแค่แบบว่าเราพอเราเอามาขายได้สักเจ็ดสิบแปดสิบปอนด์อย่างเงี้ยนะ นั่นแหละนี่สั่งมากิน สามีไม่กินนะคะ นั่นแหละจ้ะเนาะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย